ตั้งใจ ที่จะดูแลคนในจังหวัดน่านทุกหมู่บ้าน โดยหมู่บ้านนี้ก็คือหนึ่งครัวเรือน โดยผ่านหนังสือผ่านผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็มอบ ผมจะเตรียมเงินห้าแสนสำหรับเดินทางไปมอบให้กับ ทุกหมู่บ้าน ในจังหวัดน่านนะเก้าสิบเก้าตำบลเนี่ยไปหมดแต่นี้ในการเลยเลยมาแจ้งท่านผู้ว่าในฐานะผู้บังคับบัญชาให้แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบตเราในตามของมูลนิธิและผมสันติภาพผมจะไปทุกที่เอง เพื่อเป็นการมีส่วนร่วม ในการแก้ไขปัญหาโรคระบาดเรายอมไปเองเก้าสิบเก้าตำบลไปครบ เลยมายื่นหนังสือท่านผู้ว่า
ต้อง ขอบคุณที่ มี จิตเมตตาให้กับพี่น้องที่ยากจน
ครับ
อาจจะได้ จำนวนไม่มากเพียงแต่ว่าก็ถือว่าได้ทั่วถึง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะให้ทาง ผู้ใหญ่บ้านกำนันไปคัดเลือกผู้ที่สมควรจะได้รับมานะครับ
ครับ
ก็ท่านก็บอกว่าท่านจะไปแจกด้วยตนเองนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ครับ
ผมผมฝากท่านผู้ว่าเอาทุกหมู่เลยนะครับ
ครับครับ
เออแจ้งไปแล้วผมจะยอมเสียเวลาไปเองเพื่อให้ครอบคลุมถึงอย่างน้อยเราดูแลกันในในยามวิกฤตยามยาก
ดีครับเพราะว่าไปแจกเขาถึงที่เขาจะได้ไม่ต้องเดินทางมาเขา
ครับ
ศักยภาพเขาน้อย
ครับ
อ่า
ขึ้นดอยสามสี่กิโลห้าร้อยร้อยสองร้อยกิโลเราไปหมดท่านครับนะ
ขอบคุณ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 ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่า นะ ที่มายื่นเนี่ยเพื่อให้ท่านมีหนังสือแจ้งไปทางกำนันผู้ใหญ่บ้านคัด ที่เดือดร้อนที่สุดให้ผม
อ่า
นะผมจะมีเงินห้าร้อยบาท ข้าวสารหนึ่งถุงพร้อมกับน้ำไปมอบให้ ทุกอบตทุกหมู่ในจังหวัดน่าน
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโชคดีมีความสุขครับ
ครับด้วยความขอบพระคุณนะครับแหมผู้ว่าให้พรก็ต้อง
<laughs>